ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันนิมิตหมายดีนะครับที่ทางผมนะครับภาณุพลนะครับเป็นผู้ว่าการยาสูบแห่งประเทศไทยนะครับนี่เป็นเป็นโรงพยาบาลสวนเบญจกิตินะครับก็คือโรงพยาบาลในส่วนของโรงพยาบาลยาสูบซึ่งให้บริการในการฉีดวัคซีนนะครับตามนโยบายรัฐบาลนะครับวันนี้เป็นวันแรกใช่ไหมท่านผู้อำนวยการวันแรก
ค่ะ
ซึ่งเราในกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีผู้เสี่ยงสูงนะครับกลุ่มของที่เป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคเจ็ดโรคนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของที่มีอายุเกิน
ผู้สูงอายุ หกสิบ
หกสิบปีนะครับ ที่ที่ที่ประชาสัมพันธ์วันนี้ก็ก็จะบอกว่าเราทำตามนโยบายรัฐบาลแล้วก็ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าในการที่จะจัดสถานที่เรื่องของความโปร่งนะฮะอากาศ ventilation นะครับความไม่แออัดนะครับแล้วก็มีทั้งผู้อำนวยการโรงพยาบาลรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลและส่วนของเจ้าที่โรงพยาบาลเข้ามาดูแลอย่างดีนะครับก็ไม่ต้องรอนานใช่ไหมฮะ แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะ ดูแลผู้ป่วยคือหรือผู้ที่มาฉีดวัคซีนนะครับให้นั่งพักดูอาการวัดความดันนะครับ คุณหมอผู้อำนวยการคุณหมอบุญชนกนะครับเออไม่ทราบว่าเราจะฉีดวันละกี่เข็มฮะ
ก็ตอนนี้นัดไว้เนี่ยวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ รายค่ะ ไปจน เอ่อ ถึงเดือนกรกฎาคมค่ะ
เดือนกรกฎาคมนะครับผมก็ก็ก็มีวัคซีนมาเราก็รีบฉีดนะครับตามที่ลงทะเบียนกันไว้นะครับแล้วก็ข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าวันนี้ที่มันที่มาไม่ใช่เฉพาะสวัสดิการของพนักงานการยาสูบแห่งประเทศไทยเป็นผู้ป่วยที่มารักษา
ค่ะ
นะครับตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่เป็นคนไข้ประจำของโรงพยาบาลด้วยนะครับผมก็พี่ครับการบริการเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ค่ะ
ดีครับ ครับก็สะดวกดีครับเอ่อก็มาแต่เช้าก็ได้ได้ฉีด
ได้ฉีดเร็วๆครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับแล้วก็ นี่เป็นน้องอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่อ่าเมื่อก่อนเขาอยู่ลุมพินีครับพอดีเป็นโรคเกี่ยวกับโรคอ้วนก็เลยมารับบริการที่นี่ครับ
นี่เป็นตำรวจผู้กำกับใช่ไหมผู้กำกับแล้วบริการใช้ได้ไหมฮะดีไหมฮะ
ครับใช่ครับ บริการดีมากเลยครับรวดเร็วแล้วก็สะอาดโปร่ง
ครับผมก็ก็จะเล่าให้ฟังว่าส่วนนี้ไม่ไม่ใช่เป็นการโฆษณาแต่พยายามบอกว่าเราพยายามทำเป็นเป็นเป็นเรื่องของการที่เน้นเรื่องของ ความสะอาด ระบบที่เกี่ยวข้องกับการที่จะให้ความปลอดภัยที่สุดสูงสุดของผู้ป่วยที่มาใช้บริการนะครับที่เป็นไงบ้างฮะที่นี่
ดีค่ะ เพราะเป็นพนักงานที่นี่อยู่แล้ว
อ๋อครับผม
เกษียณไปห้าปีแล้ว แล้วก็ดีใจมาก
ครับ
ที่พอลงทะเบียนปุ๊บได้เลย
อ๋อนี่ครับก็ก็ที่เป็นพี่เป็นพนักงานที่เกษียณอายุออกจากยาสูบไปลงทะเบียนรับได้เลย
อ่า แล้วก็มีคนอิจฉา
มีคนอิจฉาโอเคก็ก็ก็เข้าใจแล้วก็เข้าใจรัฐบาลด้วยว่า รัฐบาลก็ทำเต็มที่ที่จะบริการทุกคนในประเทศไทยนะครับแต่เนื่องจากว่า จำนวนผู้ป่วยหรือจำนวนคนที่ต้องการฉีดมันจำนวนเยอะมากการจัดสรร ทั้งประเทศเนี่ย หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก็เอาใจช่วยรัฐบาลนะครับพี่สุธรรมที่เป็นรองผู้อำนวยการมีอะไรจะฝาก หรือเชิญชวนคนมาใช้บริการโรงพยาบาลยาสูบบ้างครับนอกจากเรื่องการฉีดวัคซีน
ครับก็เราก็ยินดีนะยินดีให้บริการทุกท่านแล้วก็ทำตามนโยบายรัฐบาลแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยแล้วก็ผู้อำนวยการที่ให้ให้การสนับสนุนทุกอย่างนะครับ
โรงพยาบาลยาสูบเราไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของการให้บริการฉีดวัคซีนนะครับเรายังมี โรงพยาบาลเราขนาดกี่เตียงนะ หนึ่
ร้อยยี่สิบเตียงค่ะ
งร้อยยี่สิบเตียงนะครับมี เรามีหมอซึ่งอาจจะประจำอยู่แค่สิบกว่าคนแต่ว่าเรามีหมอที่เกษียณอายุไปแล้วเข้ามาช่วยเราอีก ยี่สิบถึงสามสิบ คนเรามีคลินิกที่ดังมากตอนนี้คือ Anti Aging เรามีเรื่องของโรคไตที่เป็นส่วนสาขาของโรงพยาบาลจุฬา เรามีเรื่องของตัวสกินทำกับธรรมศาสตร์นะครับมีมีอะไรมาก
ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ
มีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุซึ่งห้องเราเนี่ยไม่แพ้โรงพยาบาลเอกชนเลยก็ ยินดีนะครับที่จะเข้ามาย้ำนะฮะว่าที่จอดรถสะดวก นะครับรอบๆคือสวนป่าเบญจกิตินะครับตั้งอยู่ในใจกลางเมืองนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่า บริการทุกระดับประทับใจทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณนะพี่